กลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋านะคะ วันนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับเนื้อหาจากเวทีเสวนาในหัวข้อลงทุนอย่างมั่นใจสไตล์ วี ไอ นั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งนำมาจากงานสัมมนาในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา Money Channel Expo สองพันสิบสอง นั่นเอง ใครที่พลาดโอกาสไม่ได้มาร่วมงานกันนะคะ วันนี้ทีน่านำเอาเนื้อหาดีๆจากต้นแบบนักลงทุนทั้งสองท่าน นั่นก็คือดรนิเวศเหมวชิรวรากร พี่ Pichai Chawla นะคะ รวมถึงนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานมือดีอย่างพี่ป๋องสุกิจอุดมสิริกุลจากเมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยมาฝากกันด้วยนะคะ ตอนสุดท้ายนี้จะมีคำแนะนำอะไรสำหรับมือใหม่ที่อยากเป็น วี ไอ ให้เริ่มต้นลงทุนอย่างมั่นใจกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
นักลงทุนแบบ วี ไอ บอกว่าจะหาหุ้นถูกๆ เฟ้นแล้วเฟ้นอีกไม่เจอสักทีครับ หวังลงทุนยาวด้วยหุ้นถูกๆ ณ ขณะนี้เอง หายากไหมครับพี่
เอ่อถ้าเป็นการลงทุนยาวจริงๆอะผมว่าไม่ยากนะครับหมายความว่ายาวนี่ก็คือต้องเป็นระดับสามปีห้าปีอะไรเงี้ยคงไม่ยากนะครับเพราะว่าจริงๆ โดยภาพของ เอ่อบริษัท ที่ยังไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยในเมืองไทยก็ยังมีเยอะจริงๆเรามีหุ้นจดทะเบียนเป็นห้าร้อยบริษัทนะฮะ
ครับ
แล้วก็แต่เราก็ซื้อขายกันไม่กี่บริษัทหรอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าหุ้นที่อยู่ในเซ็ตร้อยเนี่ยในระดับที่ Market Cap เล็กๆลงไปเรื่อยๆเนี่ยรวมถึงใน เอ็ม เอ ไอ เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่คนมักจะพูดถึงว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในสไตล์หรืออยู่ใน target ของ วี ไอ ซึ่งผมว่าก็ก็นั่นก็เป็นเป็นจุดที่น่าสนใจเพราะว่าบริษัทเหล่านี้ยังเล็กอยู่แล้วก็โตได้ ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยกลุ่มนี้ก็คงจะเป็นกลุ่มที่จะตอบโจทย์ว่าไม่แพงแล้วก็ยังขึ้นได้แต่ต้องเป็นระยะยาวนะไม่ได้พูดถึงปีหน้านะถ้าปีหน้าก็ถือว่าไม่ยาวพอ
ครับ ครับ
นะครับเพราะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์นิเวศพูดซึ่งผมก็เห็นด้วยมากว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งความคาดหวัง ในเรื่องของตลาดจากคนทั่วไปเนี่ยมากขึ้นนะครับราคาหุ้นก็ไม่ได้ต่ำเหมือนกับต้นปีที่แล้วนะครับต้นปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่กันที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบห้า จุด เราปิดปีนี้ก็จะประมาณตอนนี้มัน หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะครับก็เรียกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ต่ำเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ด้วยแต่ด้วย
ครับ
กระแสด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ตอนนี้ยังค่อนข้างมีความเชื่อมั่นสูงเนี่ยก็ทำให้หุ้นขึ้นเพราะโดยสรุปคือผมคิดว่ามีแต่ว่ามันต้องมีในลักษณะที่ว่าเป็นระยะ ระยะยาวหน่อยไม่ใช่ระยะสั้นนะครับเหตุผลหนึ่งที่ที่ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า ช่วงเนี้ยผมก็ได้เจอบริษัทอยู่บ้างนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันก็คือบริษัทเล็กๆเนี่ยกำลังลงทุน
ครับ
ลงทุนเพื่ออะไรลงทุนเพื่อรองรับอีก สองสาม ปีข้างหน้าเพราะจะมี เอ อี ซี ใช่ไหมครับสองห้าห้าแปดเนี่ย เอ่อ เอ อี ซี เนี่ยมันคือการเปิดเสรีไม่ได้หมายความว่าเปิดเสรีแล้วเนี่ยทุกคนจะ เอ่อเรียกว่าได้รับประโยชน์คนที่ได้รับประโยชน์คือคนที่มีความสามารถในการแข่งขัน เพราะฉะนั้น หนึ่งบริษัทก็ต้องลงทุนเพื่ออาจจะเห็นโอกาสไปรองรับโอกาสนั้นสองก็คือว่าเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอลักษณะของบริษัทแบบนั้นเนี่ย
ครับ
นะหนึ่งโดยธรรมชาตินะครับในในเรื่องในเรื่องของเอ่อตัวของราคาหุ้นเนี่ยบริษัทที่ asset ใหญ่ขึ้น asset นั้นเป็น asset ที่ดี กำไรรายได้ก็ต้องมากขึ้นรายได้มากขึ้นกำไรมากขึ้นอันนี้ราคาหุ้นก็ขึ้นปันผลก็มากขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเทรนด์เป็นวิธีการมองหุ้นโดยปกติอยู่แล้วซึ่งถ้าเราเจอบริษัทแบบนี้หรือพูดง่ายๆคือไปเจอบริษัทที่กำลังมีแผนลงทุนในเพื่อรองรับใน สองสาม ปีข้างหน้านะครับ ตอนลงทุนอาจจะยังไม่ได้กำไรเพราะต้องใช้เงินหรือว่าผลตอบแทนยังไม่มา
ครับ
แต่สังเกตนะครับตัวของไซเคิลของการลงทุนหลังจากนั้นเนี่ยอย่างมากที่สุดเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินสามปีเนี่ยมันก็จะมาละยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนสร้างโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าโรงหนึ่งสร้างสามปีถามว่าวันที่สร้างได้กำไรอย่างยังแต่สามปีข้างหน้ารายได้จะเข้ามา นั่นก็คือนั่นก็คือบริษัทที่เราควรจะมองหาถ้าเราบอกว่าเราจะลงทุนระยะยาว
ครับ
นะครับก็ถามผมผมว่ามีมีแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ จะต้อง มั่นใจจริงๆเข้าใจจริงๆว่าเขากำลังกำลังทำธุรกิจอะไรอยู่
ครับผมขยันทำการบ้านหน่อย
นะครับ
จะต้องดูให้รอบคอบ ดูภาพรวมธุรกิจ ดูโอกาสการเติบโต มาถามกันที่เจ้าของระบบทฤษฎีคิด ระบบผลประโยชน์กันบ้างดีกว่า พี่พิชัยครับ ระบบที่พี่พิชัยบอกว่าเป็นทฤษฎีคิดเนี่ย มันช่วยทำให้การลงทุนแนว วี ไอ ประสบความสำเร็จยังไง แล้วอย่างพี่พิชัยเองเนี่ย ถ้าสมมติว่าต้องดูการเติบโตธุรกิจ เพราะว่าหลายๆคนถามแทนนักลงทุนมือใหม่เลย บอกว่าถ้าจะเริ่มต้นดูการเติบโตธุรกิจ ดูตัวเลขต่างๆแล้ว จะรู้ได้ยังไงว่านี่เป็นตัวเลขจริงๆ หรือว่าเขามีการตกแต่งหลอกตาเราหรือเปล่า แนะนำยังไงดีครับพี่พิชัย
เอ่อ ต้องแยกเรื่องระหว่างการลงทุนแบบ วี ไอ กับระบบผลประโยชน์ออกจากกันไปเลยนะ
ครับ
เพราะ
แยกออกจากกันเลยเหรอฮะ
ใช่ จะมีส่วนที่ลิงก์กันอยู่นิดหน่อย แต่ว่าจริงๆสองอันเนี้ยเป็นสองวิธีที่ตรงข้ามกันนะฮะ
ครับ
คือ วี ไอ เนี่ยคือการทำกำไรจากตลาดหุ้น ด้วยการไม่กะเก็งวงจร ไม่สนใจวงจรนะฮะ
อืม
ด้วยการโฟกัสไปที่ธุรกิจอย่างเดียว และจะขายก็ต่อเมื่อธุรกิจนั้นน่ะมันไม่โตแล้ว ไม่ได้คำนึงถึงราคา
ครับ
ตราบใดที่จะแพงแค่ไหนก็ตาม ถ้าธุรกิจนั้นยังโตอยู่ก็ไม่ขาย ไม่สนใจวงจรเลยนะครับแต่ว่าระบบผลประโยชน์เนี่ย
ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ คนส่วนใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเล่นหุ้นด้วยการกะเก็งวงจร คนส่วนใหญ่นะ คือจะซื้อหุ้นน่ะเมื่อคิดว่าจะขึ้น จะขายหุ้นเมื่อคิดว่าจะลง อันนี้เป็นหลักคิดของคนส่วนใหญ่ที่เล่นหุ้นในประเทศไทย ผมว่าเป็นส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยัง
ครับ
ได้ แต่ก็ค่อยๆลดลงนะ เพราะ วี ไอ เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ แต่การที่เราพยายามกะเก็งวงจรของตลาดว่าจะขึ้นหรือจะลง ด้วยวิธีคิดธรรมดา ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยการใกล้ชิดข้อมูลข่าวสาร ด้วยการวิเคราะห์ทางเทคนิค ด้วยการประเมินสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบ คือ ทุกอย่างเนี่ยเราประเมินแล้วเราก็เอามาตัดสินใจเอามาคิด ว่าหุ้นจะขึ้นหรือจะลงเนี่ย มันใช้ไม่ได้ เพราะว่าราคากับเหตุการณ์ไม่จำเป็นต้อง react กันอย่างตรงไปตรงมา ในเฉพาะหน้าของมัน แต่ราคากับสถานการณ์เนี่ย มันจะสมเหตุสมผลกันในที่สุด แต่ในเฉพาะหน้าเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะ
ครับ
ข่าวดีเข้ามาหุ้นลงก็ได้ นะครับเราใกล้ชิดข้อมูลข่าวสารแค่ไหนก็ตามก็ไม่ได้เป็นคำตอบ ข่าวร้ายหุ้นขึ้นก็ได้นะครับเหตุการณ์เข้ามากระทบหรือตัวเลขทางเศรษฐกิจเป็นยังไง เหมือนกับประเทศจีนนะที่เมื่อกี้พูดถึงว่าทำไมการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศจีนนะในภาค real sector สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง เป็นต้นมาเนี่ย เติบโตสูงมาก แต่หุ้นตกมา สี่ห้า ปีแล้ว
ฮะ
ไม่เห็นเป็นเหตุเป็นผลกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดของการพยายามกะเก็งวงจรด้วยเหตุผลธรรมดาเนี่ยนะมันไม่ได้
ครับ
เพราะถ้ามันได้จริงๆเนี่ยมันจะง่ายไปแล้วมันจะไม่เข้ากับหลักการของธรรมชาติ ก็คือว่าเราลองคิดดูนะ ถ้าเราคิดว่าเราจะ เรารู้ได้ว่าหุ้นจะขึ้น เราก็ซื้อ
ครับ
เรารู้ว่าหุ้นจะขาย เออหุ้นจะลงเราก็ขาย ด้วยวิธีคิดทั่วๆไปด้วยการกะเก็งสถานการณ์ต่างๆ ถ้ามันทำได้จริงนะ แล้วเราคนที่ไปทำงานสร้างธุรกิจจะทำไปทำไมล่ะ ก็รอจังหวะสองไม่ดีเหรอเหมือนกับปล่อยให้คุณไปสร้างธุรกิจ แล้วผมมาเล่นหุ้นคุณ แล้วผมจะรวยกว่าคุณน่ะ มันเป็นไปได้เหรอในทางในหลักการน่ะมันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ฮะ
เหมือนกับเราตั้งโจทย์ผิดมาตั้งแต่แรก
ครับ
เพราะฉะนั้นระบบผลประโยชน์เนี่ยคือการตอบโจทย์ว่าเอาละในเมื่ออยากจะกะเก็งวงจรใช่ไหม อยากจะซื้อเมื่อคิดว่าหุ้นจะขึ้นแล้วเราก็อยากซื้อ เมื่อ คิดว่าหุ้นจะลงเราก็อยากขาย วิธีคิดเราจะธรรมดาไม่ได้
อืม
วิธีคิดเราต้องพิเศษ เพราะเรากำลังจะทำในสิ่งที่ยาก ที่ขัดแย้งกับหลักการของธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่เราจะทำอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเราจะทำได้จริง วิธีคิดเราต้องไม่ธรรมดา
ครับ
ระบบผลประโยชน์คือการกะเก็งวงจรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะทำกำไรจากตลาดหุ้น ด้วยการกะเก็งวงจร รู้ว่าจะขึ้นจะลงเนี่ยให้ใช้ระบบผลประโยชน์ คีย์ของระบบผลประโยชน์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจงกลัวในขณะที่คนส่วนใหญ่กล้านั่นแหละ จงกล้าในขณะที่คนส่วนใหญ่กลัวนั่นแหละ
อืม ครับ
นะอันนี้คือคีย์ของระบบผลประโยชน์ ซึ่งส่วนนี้คือลิงก์กับวอร์เรน บัฟเฟตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีวอร์เรน บัฟเฟตทีนี้ มันไม่ง่ายตรงไหน
ฮะ
มันการที่จะเข้าใจระบบผลประโยชน์และทำได้จริงมันไม่ง่ายตรงไหนรู้ไหม หมายความว่าการที่เราจะบอกว่าเราจะกล้าในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวเนี่ย แปลว่าเรากำลังจะเป็นคนส่วนน้อย ถูกไหม ใช่ไหมครับ เรากำลังจะกล้าในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวแสดงว่าเรากำลังจะตัดสินใจแบบคนส่วนน้อยไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะคนส่วนใหญ่กำลังกลัวแต่เรากำลังจะซื้อ การที่เราจะเป็นคนส่วนน้อยได้จริงเนี่ย แล้วเราจะสวนทางกับคนส่วนใหญ่ได้จริงเนี่ยนะ เราจะต้องอยู่ตรงข้ามกับเหตุผลนะ ตรงเนี้ยคือยาก เราไม่สามารถเป็นคนส่วนน้อยด้วย และถูกต้องตามเหตุผลด้วยมันไม่ได้ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่คุณจะตัดสินใจแบบคนส่วนน้อยคุณจะกล้าในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวหรือคุณจะกลัวในเวลาที่คนส่วนใหญ่กล้าวิธีคิดของคุณการตัดสินใจของคุณจะตรงข้ามกับเหตุผลเลยโดยอัตโนมัติแล้วคนส่วนใหญ่ยึดติดกับเหตุผลเลยทำให้ทำได้ยาก
ครับ ครับผม ทุกๆท่านครับ เรามีเวลาน้อยจริงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุยเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะคุยกับวิทยากรเพิ่มเติมเนี่ย ก็เดี๋ยวนอกรอบแล้วกันนะครับ กลับมาที่ดรนิเวศครับ ในช่วงสั้นๆนี้ดรครับ
ครับ
ปีหน้ามองธีมการลงทุนยังไง แล้วก็อุตสาหกรรมไหนโดดเด่น ทั้งดรนิเวศ ทั้งพี่ป๋อง แล้วก็พี่พิชัยจะตอบคำถามนี้ร่วมกัน เชิญครับอาจารย์ครับ
ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าปีนี้เดี๋ยวขึ้นไปอีกอีกเดือนนึงเกิดไปอีกนะฮะ มันก็จะกลายเป็นว่าปีนี้อาจจะมีผลตอบแทนตั้งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติอย่างนี้ตอนนี้ก็สามสิบแล้วนะฮะ สามสิบรวมปันผลรวมอะไรแล้วก็ มันก็มีโอกาสจะขึ้นไปเป็นแบบนั้นนะครับเพราะนั้นปีหน้าก็อาจจะเป็นอะไรที่ ต้องระวังนะครับแต่ก็มีคนพูดกันนะครับว่าไอ้ยามที่มันกำลังขึ้นเนี่ยนะ คืออะไรมันก็เป็นไปได้บางทีมันอาจจะขึ้นไปเป็น พันหกร้อย ไม่มีใครรู้นะครับมันขึ้นไปได้เฉยๆอ่ะเพราะว่า จากที่ประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยยามที่คนกำลังคึกเขิมมากๆนี่นะ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
ครับ
นะมันขึ้นไปโดยไม่รู้เรื่อง หรือ มันก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ไม่มีใครรู้ตอนนี้งานเลี้ยงมันกำลังแบบรื่นเริงมาก
ฮะ
คนกำลังดิ้นกันเต็มฟลอร์เลยนะ ไม่รู้มีใครดับไฟปึ้ง จะมาหรือ ยังยังมีเวลายังดิ้นยังเต้นยังอะไรกันแบบสนุกสนานไปอีกอีกสักชั่วโมงหนึ่ง
แล้วคว้าตัวไหนดีฮะอาจารย์
ก็อาจจะต้องเร็วหน่อยนะคว้ารอบนี้เนี่ยนะพอเข้าแล้วถึงเวลาก็ต้องออกก่อนก่อนที่เขาจะดับไฟก่อนที่มันจะหมดรอบนะ
ครับ
ก็ผมว่าปีหน้าถ้าขึ้นอีกนี่นะผมว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้าย
อืม
นะความรู้สึกผมนะถ้าปีหน้าขึ้นนะซึ่งมันอาจจะขึ้นไปได้แรงกันนะถ้าถ้าคุณออกตอนนี้เนี่ยคุณออกตอนนี้เลยบอกผมผมหยุดละผมกลัว คุณก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนไปอีกอีกเยอะเลยเป็นไปได้
ครับ
อย่างรวดเร็ว ใช่ไหมแต่ว่าโอเคคุณก็ต้องพอใจว่าอ่ะผมพอใจแล้วล่ะกำไรขนาดนี้ขอหยุดพักดูก่อน ก็ไม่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 ว่ากันแต่คุณก็มีโอกาสที่จะพลาดโอกาสที่คุณนึกไม่ถึงเลยว่าเฮ้ย อยู่ๆทำไมหุ้นมันขึ้นไปได้เป็นพันห้าพันหกไปได้ไงใช่ไหมก็เป็นไปได้เพราะเวลานี้ประเทศไทยมันเหมือนกับว่าหลุดพ้นออกจากจากวัฏจักรอะไรบางอย่าง วัฏจักรของประเทศที่ คล้ายๆกับล้มเหลว
ฮะ
วัฏจักรของประเทศที่มีปัญหาไม่สิ้นไม่สุด มา ห้าหก ปีจะมาทำอะไรไม่ได้ในสายตาต่างชาติก็เป็นเป็น basket case เป็นอะไรไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ยังไม่พอเดี๋ยวจะมีอยู่ๆก็มีน้ำท่วม ห้าหกสิบ ปีไม่เคยเจอนะท่วมกันจนแบบเสียหายเป็นล้านๆ
ครับ
ใช่ไหมมันเกิดกระหน่ำซ้ำเติมไปช่วงห้าปีอยู่ๆทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยตอนนี้ประเทศไทยสดใสมาก เรื่องการเมืองก็จบแล้วใช่ไหมเรื่อง น้ำท่วมไม่มีแล้วจะมาเศรษฐกิจกำลังเดินหน้ากำลังมีอัดฉีดกำลังอะไรต่างๆทุกคนโอ้โหกำลังดีเพราะนั้น เอาเลยหุ้นลุย พันหก อ่ามันก็เป็นไปได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะทฤษฎีนี้เขาบอกหลายคนก็บอกว่าก็คุณดูเด็อินโดนีเซียเนี่ย หลังวิกฤตเศรษฐกิจนี่นะ ดัชนีเท่ากับเราอ่ะตอนนี้ดัชนีเหนือเราไปมโหฬารหลายสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราจะตามเขาไม่ทันเหรอเราก็ควรจะตามเขาได้เหมือนกันขึ้นไปพันหกยังต่ำเลยถ้าเทียบกับอินโดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นก็เป็นไปได้ทั้งคู่แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดค่ะของเนื้อหาสาระดีๆนะคะที่นำมาฝากมือใหม่ทุกท่านกัน เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าค่ะ ถ้าใครติดตามดูไม่ทันแล้ว แล้วก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แชนแนล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เลือกรับชมรายการย้อนหลังแล้วก็เลือกรายการมือใหม่ได้เลยนะคะ ทั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะวิทยากรของเราทั้ง สาม ท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดรนิเวศเหมวชิรวรากร พี่ Pichai Chawla นะคะ รวมถึงพี่ป๋องสุกิจอุดมสิริกุล จากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยด้วยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆกับนักลงทุนมือใหม่ของเราที่อยากจะเริ่มต้นเข้าสู่วิถี วี ไอ จะได้เริ่มต้นลงทุนกันอย่างมั่นใจนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการมือใหม่ซีซั่นที่สองแล้วนะคะ ทีน่าและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ